ครับ เป็นไงบ้างครับพี่พาน
นี่ครับ
โอ้โห
ให้ภาพอธิบายครับ
เพิ่งเริ่มตอกใช่ไหมพี่
ตอกมันไม่กี่ประมาณ 6-7 ลูกเองครับ
ผึ้งรังนี้อบอุ่นมากฮะ
ยับครับ
เป็นไงบ้างครับนั่นเองวันนี้
โอ้โหระบม ทะลุมือ
โดนไปกี่ร้อยครับวันนี้
น่าจะหลายสิบ
โอ้โห มือเปล่าตีนเปล่านะฮะ
สวัสดีครับอยู่จอมพรานพระนครครับนี่ครับช่วงเที่ยงครับผม มาเล่นนี่อีกต้นเดียว3ลังครับอยู่ต้นมะกอกครับข้างหลังผมเนี่ย หัวหน้าเผ่ากำลังขึ้นจัดให้ก่อนครับถอยมือแรกครับผม ครับผม นี่ครับ หลังใหญ่ๆนะครับ นี่2ลังนะครับ นี่ครับผม นู่นอีกลังครับ อันนี้หัวหน้าเผ่า หลังถอยมือแรกนะครับ เป็นไงครับลูกพี่ ชิวเนาะ ชิวๆครับ ใหญ่ครับเดี๋ยวพาไปดูครับผม นี่ ย้อนแสงหน่อยนะครับนี่หลังครับ บนนู้นหลังครับ และนี่ครับผมหลังใหญ่ครับ โอ้โห แดดนะย้อนแสงหน่อย นี่หลังใหญ่ตรงนี้หลังหนึ่งโอเคครับผม นี่ก็มากันนั่นเองกันนะแม่เหมือนเดิมนะเนี่ยเตรียมพร้อมกันแล้วครับ โอเคครับผม ครับผมตอนนี้ขึ้นถึงหลังแล้วครับโอ้โห ขึ้นมาข้างบนนี่เบลเลอร์ครับ นี่หลังนะครับหลังแล้วหลังล่าง โอ้โหขู่ครับขู่ครับ นี่หลังครับหลังนี้ยาวเป็นเมตร กว่า2 เมตรแล้วเนี่ย หลังใหญ่ครับหลังนี้ ยอดมันมีหลังครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ นู่นยอดนู่นแล้ว โอเคครับผมลุยครับ โอ้โห ใหญ่จัดครับแต่หลัง
โอ้โหน้ำปิดตาสวยด้วยว่ะพี่รังบนอ่ะ
เนาะ ยังไม่เห็นเลย ปิดตาได้แต่อย่าปิดใจนะครับ
เย้ เห็นผมไหมครับเห็นผมไหม
ฝั่งดึงกิ่งนี้เข้ามา
ไหน นี่ พี่จะเอากิ่งนี้เหรอ
จะเล็กเยียดเยียด กล้องก่อนนะ
กิ่งนี้เหรอ โอ้ยจะอ่อน
ก้อนนะ
อ่อนไหม
ครับนั่นเองเล่นก่อนเลยครับ
นั่นหนึ่งเล่นรังบนแล้วฮะ
โอ้โหนี่เต็มหน้าผมเลยครับ
รังบนลงมาเล่นรังผมแล้วฮะ
สวนครับสวน หวานไอเอาซอยพี่หน่อยสักตัวสองตัว
เอาพี่เอาไปทั้งถุงไว้ นี่นะไว้ห้อยอยู่นี่นะ
เอาครบพี่หน่อย
คนอ่อน
เราเรียกคนหน้าเผาพอเดี๋ยวชื่อพี่ผิดไป
<laughs> โดนเปล่า โอ้โห หัว
ช่วยไหมนะ ฮะ เห็นไหม
หัวใหญ่มาก
เนี่ยเหรอ
เออโห ยาวด้วย
หัวใหญ่มาก
หน้าครับ
เดี๋ยวก็สงบแล้ว
โอเคผม ถึงแล้วครับโรยเชือกก่อนครับ
น้ำเหนียวดิ
เต็มหน้าพี่เลยปะ
เอาครบปะล่ะ
ไม่เป็นไรครับเต็มหน้าเลยครับผม ตีขึ้นวังพ้นมาครับนี่สู้มันนะ เต็มหน้านะหนึ่งชอบ
โดนไปซี่
เชือกถึงเปล่า
โดนไปซี่ดอกกระโหลงเลย
โอเค ไอ้ลูกพี่หัวหน้าเผ่าครับ หัวหน้าเผ่าลงเชือกลงไปแล้วนะครับพี่ ถึงมั้ง ถึงแล้วมั้ง เชือกโคนหวานไม่ต้องสาวขึ้นไหม
นี่ผมผูกไว้นี่อยู่
ไม่ใช่เดี๋ยวได้มีคนสาวให้เราไง
อ๋อเชือกโคนยังผูกไว้อยู่
อ๋อ
ยังอยู่กับตัวผมอยู่
ตัวอ้อนกลางจะได้ไหม
มันขาดเบิกน้ำหน่อยครับ
พี่เชือกมัดไปไหนล่ะไม่รู้
อ่ะไม่เป็นไร วางไว้นี่กัน ตัวมั้ง ครับ ไม่รีบพี่ โอ้ ขึ้นคอครับมุดนะครับ
โอ้เขาคอแล้ว
เดี๋ยวขอเซฟหน่อยครับ โดนไปดอกแล้วครับตรงนี้
คอเปิดอยู่นะ
เดี๋ยวนะแป๊บนะ อือหือ
พี่ไฟลุกไฟลุก
ตกไม้เชือกป่ะไฟลุก
ปล่อยครับ
เฮ้ย ลุกไฟไหม้
โอ้โหมุดเข้าเต็มเลยครับตอนนี้
น้ำไปเลย ลังไปเลย
เอ้ยมันว่าก็ต้องอาทิตย์เท่าทีทำไมแก้อะ
โอ้ดูลูกพี่ดิโอ้โห ลูกพี่โรยงาแล้วข้างล่าง
ข้างล่างก็หนักครับ
ลุก
หัวหน้าเผ่าผมโรยงาแล้วฮะ
โอ้โห ตรงตัดนี่เลยเอา นี่เกสรโอ้โห
เดี๋ยวก็ลงมาอีกลงมาอีก
ปล่อยก่อนนะเอาแค่นี้แหละเรา
รอระวัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าง
เกสร
หมูไม่ไหวเหรอ พรุ่งนี้ย่างหมูไม่ไหวเหรอ
<laughs> แย่นะ
หรือว่าหนังปัดต้องถอน
ตรงนี้ไหมนะพอไหม
ครับ
ตรงไหนขี้อยู่ไหน
อันนั้นแค่นั้นแหละ
โอ้ยนี่นะ
เฮ้ยโดนน้ำว่านโดนน้ำว่าน
เดี๋ยวนะ
โอ้
มองไม่เห็นนะใหญ่จริงใหญ่จัดครับ
กิ่งใหญ่ด้วยรังใหญ่ด้วย
โอ้ขี้มันวนมานี่นะ
เดี๋ยวโอเคผูกไว้เลยเดี๋ยวดึงขึ้นมา เคครับพี่เคครับ
โอ้โห เกสรครับเต็มเต็มครับ
น้ำครึ่งหนึ่งด้วย
น้ำแทบเลย
โอ้โหแคบเลย
มีตัวอ่อนปนน้ำหวาน หวานใส่ไปเลย หวาน มีน้ำหมดแล้วเนาะ เอา พี่สาวเนาะเอ้ยลูกพี่สาวหน่อยครับ
ไปย้อนลงไป ได้ยามย้อนลงมาทิ้งไม่ย้อนลงไปช่องเนี่ยได้
เนี่ยเชือกอยู่ตรงเหลืองๆเนี่ย
เรียกรูดต้องเอาเชือกข้าวย่อนลง
เนี่ย ตรงเนี้ยโคนต้นเลยโคนรังเลย อ๋อ
หัวเชือกอยู่กับผม
หวานน้ำ
เดี๋ยวผมลอยลงไปฝั่งนี้พี่
เนี่ยโรยได้
ผมลอยไปฝั่งนี้
มาเดี๋ยวน้ำจะหยดหมด <laughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยวโรยเชือกกันครับตอนอีเอ็กซิเดนนิดหน่อยครับ นั่นเองบอก เดี๋ยวเร็วไอ้หนุ่ม อ๋อโรยเอาเกสรลงไปก่อนนะครับ โอเคสวยครับ
ตัวเต็มกระสอบ หัวหน้าเผ่าครับ ลงไปแล้วครับ
น้ำนี่ได้หลายขวดอยู่นะปิดตาถ้วย
ใหญ่ปะ
ดึงเลยครับ พี่แซะขี้ใต้รังตรงไอ้นั่นหน่อย
เนี่ย
ตรงตูดมาเลย
นี่เหรอ
เออตรงท้ายสุดอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่บนหัวน้ำอ่ะพี่
อ๋อ เกียร์ได้
ถึงมาแล้วพี่
โอ้ พี่เชษ โอเคอันนี้ รับได้ป่ะ ที่พึ่ง
เรื่องนี้ลงมาเนี่ย
นั่น
อ่ะลงมาแล้วไม่เป็นไร
สบายดี
มันก็มาได้ไงวะ
หลังบนอ่อน
เดี๋ยวขออนุญาตแกะเชือกกัน
ไม่มีอะไรเลย ว่าไม่มี
ไม่มีอะไรเลย หาเชือกยังขาดเลยช่วงอะไรของใครอีกครับ
ภาพนี้หน่อย ควานจับ จับไงป้อยลงไปนะ
ครับ หลังใหญ่ชิบหาย
ว้าว
มาหวานป้อย
เห็นว่า
ย่อยจริงนะ
แต่ช่วงเดือน5นี่โอ้
บาโดแน่เลย
หัวจะไม่แบบเนาะ นี่ขนาดนี้นะ
นี่ขนาดเกาะมานานนะ
เออไม่เห็น
วันนี้ผมก็เดินมาตัดกิ่งไม้ไม่ห่อครบตรงใกล้ๆเนี่ย
ก็เดินมาก็มาดูตรงนี้ก็ไม่เห็น
นี่เราก็เดินมาตรงนั้นไม่เห็นอ่ะ
อยู่จน โอ้แต่หลังใหญ่จัดอะ
ว่านดึงขึ้นหน่อย
ปิดตา
พอ
ใส่ต้องทุ่งหัวมวย
ต้องทุ่ง แต่ทุ่งเยอะเลย
โอ้โหหัวหน้าเผ่าผม ยับจะนับ
โอ้โห สวยๆครับ กะระยะก่อนครับ
จริงป่ะ
น่าจะได้ประมาณนี้ครับ
ล้นถุงอ่ะ
โอ้โหน้ำ
โอ้ยรู้ว่า
อุ้ยหยด
หยดน้ำมันต้องหยด เหนียวจัด เหนียวมากครับน้ำ ก้อนใหญ่เกินทุก
เดี๋ยวจะมีดปาดไม่เข้า
แห้งโป๊ก
นะ มีดบาดไม่เข้าอ่ะเทื่อไม่ไปอ่ะเหนียวจัดอ่ะน้ำเหนียวมากอ่ะ ครับ รังมันนานเนี่ย น้ำยังเหนียวเลย
เหนียวจัดครับนี่
โอ้โห
ก็เล็ก
นี่ผม
ก็เล็ก
ช่ำๆครับ แบบนะ
เรียบร้อยไปเด้อM100ใช่ไหม
ฮะ ลงไหม
ร่วงไปแล้ว โอ้โหดูน้ำดิ
ก้อนแรกครับ
ยืดแบบสุด
ดึงไหมนะ
ดึงไว้อยู่พี่
โอ้โห จับถุงนี้ติดหมดเลยหนักเลยนะ
นี่เอานึก
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ก้อนที่สองยังสุดสูงอีกอ่ะ โอ้โหโคตรเหนียว
โอ้โห โยก
โอ้โห
โอ้โห ช่ำๆครับ เต็มถุงครับ
มันย้อย อยู่เลย
โอเคผมหลังแรกเสร็จครับ หนาจัดเลยปะ แต่ให้ว่านไปขึ้นหลังก็ได้
หลังไหน
หลังนะ
ผมจองรังล่างนี้แล้วโอ้โหพี่
นี่ เอาโอเค นี่
นี่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ยอมด้วยไม่ยอมด้วย
ไม่ยอมไม่ยอม
เอาลูกพี่ ปล่อยเลย ลูกพี่ครับ หย่อนละ
เอ้ยพี่มัดมือผมปะ พี่
ใจเย็นเนาะ
ไม่ไหว
เดี๋ยวลงไปกระถุงหนักครับ ไม่เป็นไรก็ได้พี่ทำไม่ไหว
เอาละฮะตอนนี้รังที่สองนะครับ เก็บงานนะครับต้นมะกอกโอ้รังใหญ่ ยังไม่ทันขึ้นถึงไหนเลยนะลงมารับกันเต็มที่เลยครับอบอุ่นมากครับผึ้งรังนี้ อบอุ่นจริงๆครับ ดูครับเป็นไงบ้างครับพี่พาน
นี่ครับ
โอ้โห
ให้ภาพอธิบายครับ
เพิ่งเริ่มตอกใช่ไหมพี่
ตอกมันไม่กี่ประมาณ 6-7 ลูกเองครับ
ผึ้งรังนี้อบอุ่นมากฮะ
ยับครับ
<laughs> ยับจะนับ
โอ้โห ดอกทอยเสร็จแล้วครับผม ครบหมดนะครับเดี๋ยวรอน้าทำครบมาเสริมนะ เละครับผม เละครับ ดุจริงครับรังนี้ รังใหญ่ครับตอนที่มาตีแรกเกือบ2 เมตรครับนี่เหลือเมตรกว่า แต่ความดุนี่เพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับโอ้โห สุดจริงครับผม เดี๋ยวรอชมบนต้นอีกทีครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอ พักเอาแรงนะครับผมโอ้โหแย่ครับ ของน้องหวานเป็นไงบ้างครับ
ปิ้งไก่นะครับพี่
นี่น้องจอยสวัสดีแล้ว สองกันนั่งนี้แล้ว
ไม่ไหวอะ
ไม่ไหวแล้ว หนักหน่วงครับผมหนักไหมครับวันนี้
หนักครับยังไม่ทันขึ้นไปไหนเลย
โอ้โห
ลงมารับอย่างอบอุ่น
ของผมก็ นิดหน่อยครับนิดหน่อย โอ้ สุดๆจริงครับ นี่ครับมาแล้วนะ เอาครบมาเสริมแล้วนะ เป็นไงนั่นเองตามไปยันนู่นไหมครับ ไปยันรถเลยเหรอ โอ้โห ไม่ยอมอ่ะ นี่ครับ ให้ดูนะ โอ้โห เละครับแต่ละคน เดี๋ยวผมขอนั่งพักแป๊บนะตอบซอยถึงแล้ว โอเคครับผม นี่ โอเคผม จะขึ้นไม่ตัดแล้วครับพักเหนื่อยโอเคแล้วผม ดูนะครับตอนนี้เริ่มเบานะครับเดี๋ยวไปดูข้างบนต้นอีกทีว่าจะเป็นไงนะครับ โอ้ไม่ไหวครับผม ร้อนนะครับ ลุยครับผม เดี๋ยวนั้นเองขึ้นไปด้วยนะครับ ขึ้นไปช่วยรับ damage ครับ
อุ้ย
ไปตัดต้นก่อนนะ ไม่ปล่อยลูกล่างตกแล้วแน่
ดุจริงดุมากๆ
มันชินไฟแล้ว
เนี่ยมันกลัวควัน
จุดทุกวัน
ไม่มีใครขึ้นได้สบาย
ที่ไหนล่ะเนี่ย ไปแล้วครับขณะนี้จอมพรานพระนครนะ ขึ้นมาแล้วอย่างผิวเลยครับ
ดันครับ
ดันครับ ดันครับพึ่งรังเบลเลอร์ ตอนไว้เว้นไว้เดือนหนึ่งครับ
โอเคผม ขึ้นมาถึงรังแล้วครับ นี่ครับ หลังใหญ่ครับ เห็นไหม ต่อยแหลกแล้วผม นี่ครับ โอ้โหใหญ่ครับ โอ้โหต่อยติดด้วยเนี่ย โอ้ปวด ปวดหน้าครับผม เต็มหน้าเต็มกล้องครับ ไหวไหมนะ ฮะ น้ำไม่ไหวลงก็ได้ นี่ป่ะ เอาไว้หน้าน้ำผมทอดลง น้ำไม่ไหวครับ เป็นไงบ้างครับ น้ำหรือเปล่าเอ่ย โอ้โห น้ำยอดรังทั้งรังนะครับ อันนี้น้ำทั้งนั้นเลยนะเนี่ย น้ำทั้งนั้นเลยเนี่ย น้ำล้วนเลย น้ำล้วนครับผม โอ้โห3 โล ขนาดน้ำยัดลังกัน3 โลได้ สวยๆครับ ต่อยบ้าเลยครับต่อยข้างเลยครับ นี่มีครับ โลกว่าๆนะครับ โอ้ นี่เพิ่งจะลงนะครับ มีลงบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรนะ โอ้โหนี่อีกประมาณสักโลกว่าครับ นี่ครับ เหนื่อยจริงครับ ทั้งเหนื่อยทั้งเละครับรังนี้ สุดยอดครับรังนี้เดือดจริงครับ
เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่พี่พานของเรากำลังตอกทอยลงมานะฮะ ผึ้งรังนี้ดุมากครับนี่เสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับนั่นเองวันนี้
โอ้โหระบม ทะลุมือ
โดนไปกี่ร้อยครับวันนี้
น่าจะหลายสิบ
โอ้โห มือเปล่าตีนเปล่านะฮะ
จุก
จุกเลยโดนจากหนักๆดูฮะพี่ฟานกำลังตอกทอยลงมาฮะ
รับจบโอม มานี้
ต่อยไม่พักนะ
โอเคครับเดี๋ยวไปรอดูผลสรุปผลงานล่างอีกทีครับ